สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง The Kom ออกกำลังกายได้ทุกที่นะครับ วันนี้ The Kom จะพาเพื่อนๆนะครับไปออกกำลังกายที่โรงแรมโซฟิเทลบางกอกสุขุมวิทนะครับ เพราะ The Kom ได้ในส่วนของบัตร one day pass มานะครับคือใบนี้นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวจะไปทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวตาม The Kom ไปเลยครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างในส่วนของยิม นะครับ และสระว่ายน้ำ ไปกันเลยเพื่อนๆ The Kom ใช้ ทางเชื่อมนะครับสกายวอล์กของ BTS จากสถานีอโศกนะครับ มาที่โรงแรมนะครับโรงแรมอยู่ฝั่งขวามือเลยนะครับเดินมาก็เห็นภาพ ให้ดูโรงแรมก่อนครับ ดูสวยมากครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ไปเราลองไปกันเลยนะครับ มีบันไดเลื่อนขึ้นไปด้วย ตื่นเต้นบ้างครับ <laughs> ไปดูซิโรงแรมยิมในโรงแรมเป็นยังไง มาถึงประตูทางเข้าแล้วครับ โอ้โหเพื่อนๆครับ หรูหรามากเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตวัดอุณหภูมินะครับ
ได้ครับผม
นะครับ 36.5 นะครับ
ขอบคุณครับ นะโอ้โหครับ ดูภายในโรงแรมนะครับหรูหรามากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปต่อด้านนี้ กดลิฟต์ก่อนนะครับไปที่ลิฟต์ก่อนนะครับ ลองดูครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้The Kom ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำก่อนดีกว่าเห็นบอกว่าสระว่ายน้ำ ด้วย สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ เพื่อนๆครับเห็นไหมครับโอ้โห นะครับ สระเขาสวยมากนะครับมีน้องๆพนักงานทักทาย นะครับ เป็นใบหน้ายิ้มแย้มครับ สวยจริงๆครับเพื่อนๆสระว่ายน้ำ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมก็มาเล่นนะครับ เดี๋ยวให้แดดมัน อ่อนกว่านี้ก่อน สระสวยมากครับ บรรยากาศรอบๆก็ดี สะอาดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไป ดูยิมก่อนครับเดี๋ยวเล่น เวทเสร็จเดี๋ยวจะมา ว่ายน้ำต่อเลย นะ ดอกไม้สวยครับ เข้าไปดูข้างในกันเพื่อนๆตื่นเต้นแล้วครับ ยิมโรงแรมโซฟิเทลบางกอกสุขุมวิทจะเป็นยังไงนะ โอ้มี ป้ายทางออกป้ายมีไฟ เรื่องความปลอดภัยน่าจะโอเค โอ้โหครับเพื่อนๆครับเดินเข้ามาแล้วครับผมตอนนี้กำลังจะถึงข้างหน้า เห็นน้องข้างหนึ่งละโอเคตามเข้าไปครับ
Bonjour สวัสดีค่ะ Welcome to SoFIT ค่ะ
สวัสดีครับ
My name is Jenny ค่ะ What is your name ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อคมครับพอดีผมได้บัตร เป็นเดย์พาสผมมาทดลองใช้1วัน
ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณคม
ครับผม
Please sign your name ค่ะ
สวัสดี ครับ ขอบคุณครับ โหน้องๆพูดภาษาอังกฤษได้เก่งเลยครับ ครับผม
ค่ะ นี่กุญแจล็อกเกอร์นะคะ number 32ค่ะ กับทาง กับหูฟังนะคะ
ขอบคุณนะครับ อ๋อหูฟังไม่เป็นไรครับผมมีแล้วขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
ล็อกเกอร์อยู่ฝั่งไหนฮะ
ล็อกเกอร์อยู่ทางด้านในนะคะ ด้านขวามือนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ โอ้ครับเราจะไปดูล็อกเกอร์กันนะครับเพื่อนๆตามผมไปเลยนะครับ เราได้ใช้แล้วครับวันนี้ เพื่อนๆซ้ายมือยิม ว้าว เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ล็อกเกอร์กันก่อนดีกว่า ล็อกเกอร์ number 32 sink โอเคครับ อ๋อเรื่องความ ปลอดภัย นะครับ social distancing นั่นเอง เขาให้ขอพวก amenity ต่างๆจากน้องน้องได้เลย ล็อกเกอร์32ว้าว มีผ้าผืนใหญ่ผืนเล็กนะครับไว้ให้นะครับเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยว คมไปที่ยิมเลยครับ มีอะไรบ้างเอ่ยในล็อกเกอร์ มีห้องอาบน้ำหรือเปล่าอ๋อมีห้องอาบน้ำด้วยครับ เยี่ยมเลยครับ ห้องอาบน้ำห้องสุขา ห้องซาวน่าติดป้ายยังไม่อนุญาตให้ใช้ ซิงค์สวยครับ หรูครับเอาตรงนะครับเพื่อนๆ โรงแรมหรูมากเลยครับโรงแรม5ดาวครับผม เดี๋ยวไปดูยิมต่อครับผม ดูยิมก่อน ว้าว ยิม ใหญ่มากครับ เขามีเซตน้ำเซตผ้า ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถหยิบได้เลยนะครับ ตามไปดูครับ โอ้ ใหญ่มากครับ ที่มองจากตรงนี้ ใช้แบรนด์เทคโนยิมด้วยครับ ของอิตาลี โอ้ เยี่ยมเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ครับดูก่อน โอ้ cardio ครับเพื่อนๆ ลู่วิ่ง นะครับ จักรยาน cross trainer นะครับทุกตัวโอ้โหเยี่ยมเลยครับ ส่วนของโซนด้านนี้ มี rowing machine ด้วยนะครับ นี่ครับ ใช้เทคโนโลยีครับแบรนด์ ได้วิวด้วยครับผมสวยมากนะครับวิ่งไปดูวิว ด้านนอกไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ free weight นะครับด้านนู้นที่ผมจะลองเล่นดูนะครับ มี อุปกรณ์เล่นหลัง เล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ เล่นกล้ามเนื้อหน้าอก kettlebell นะครับ ดัมเบลนะครับโอ้ gym ball นี่แหละครับตัวนี้เลยที่ชอบ น้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่เอ่ย38 กิโลโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ โซนนี้ก็จะมี เซตน้ำเซตผ้าให้เราเหมือนเดิมนะครับ เยี่ยมเลยครับผม ตัวเล่น lower back ก็มี เคเบิลก็มีโอ้ medicine ball ด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ลองเล่นกล้ามเนื้อหลังดูนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกล้ามเนื้อหลังกับผมลองดูนะครับเพื่อนๆสวยมากอะครับยิม เดี๋ยวตามผมไปเล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับ ลองดึงตัวดูก่อนครับ โอเคครับ โดนเต็มๆเลยครับหลัง ลองตัวนี้บ้างครับ มีกระจกมองด้วยครับด้านข้าง อุปกรณ์ดีมากเลยครับเนี่ย รู้สึกเลยเรื่องของด้านหลังครับ แต่ตามออกมาด้านนี้ครับ ตัวหนึ่ง ใส่ผ้าเข้าไป มาเล่นให้ได้นะครับ หลัง โดนมากครับเล่นแล้วแบบ เป็นกล้ามเนื้อหลังดี ว้าว เล่นกล้ามเนื้อหลัง ล่างครับหน่อย เยี่ยมมากครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ เขาดีครับเขาใช้ของเทคโนโลยีแล้วก็ ยิมก็ ใหญ่แล้วก็สะอาดนะครับ น่ามาเล่นมาก ยังไงเพื่อนๆถ้าผ่านมาแถวนี้นะครับ รบกวนแวะเข้ามานะครับ โรงแรมโซฟิเทลบางกอกสุขุมวิท มาออกกำลังกายที่นี่นะครับ ยิมเขา ถือว่าใหญ่ครับ แล้วก็ เขามี member ด้วยนะครับ เป็น เห็นน้องบอกว่ามีรายเดือนแล้วก็รายปีนะครับ แล้วก็มีแบบ เดย์พาส ด้วยนะครับ ที่แบบใช้เป็นวันนะครับ ฝากทุกคนนะครับ ถ้ามีโอกาส แวะเข้ามานะครับ เข้ามาใช้บริการที่นี่ มีสระว่ายน้ำด้วยอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมขอจะเล่นต่อไปอีกสักประมาณสัก 40 นาที แล้วก็เย็นๆเดี๋ยวไปว่ายน้ำนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราออกกำลังกายแล้วก็เราจะสุขภาพดีไปด้วยกัน นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ The Kom ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ